สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคนะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมเจ้าตัว Ford Ranger นะครับ Wildtrak 4x4 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ Bi-Turbo นะครับคันนี้นะครับผมราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับคันนี้ จะมีค่าสีบวกเพิ่มมาจากราคาตัวรถ 10,000 บาทนะครับราคาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมอยู่ที่ 1,309,000 บาทนะครับผม เจ้าตัว Wildtrak 4x4 คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak คันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ถือว่าครบครันมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับแบบ stop and go นะครับพร้อมด้วยระบบตรวจจับคนเดินถนนนะครับมาพร้อมกับระบบ ช่วยเตือนการชนด้านหน้านะครับและระบบช่วยเตือนการชนด้านหลังนะครับยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ เป็นแบบดิฟล็อกหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak คันนี้นะครับในส่วนของ คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับ กล้องรอบทิศทางนะครับ360 องศาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบ ช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องทางเดินรถหรือในเลนนั่นเองนะครับและยังมาพร้อมกับระบบช่วยเตือนเมื่อรถเราออกนอกเลนนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับเราเริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ เจ้าตัว Ford Wildtrak คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบสีเทากาไฟนะครับจากโรงงานเลยนะครับพร้อมด้วยตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับ ช่วยระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดีนะครับในส่วนของตัวนี้โลโก้ Ford นะครับรองพื้นด้วยสีน้ำเงินตัดด้วยโครเมียมพร้อมด้วยตัวอักษรคำว่า Ford นะครับให้ความดุดันและหรูหรามากๆนะครับในส่วนของตัวนี้ ยังมาพร้อมกับ ไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับในไฟหน้า Matrix LED นะครับเขามีความพิเศษในตัวของเขาเองก็คือไฟตัวนี้นะครับยังสามารถปรับมุมลำแสงอัตโนมัติเองได้นะครับทำให้ รถเนี่ยสามารถปรับมุมองศาของแสงเองได้อัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกของตัวรถนะครับและยังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับในตัวนี้ ในส่วนของเจ้าตัว ไฟ Matrix นะครับยังมาพร้อมกับระบบป้องกันไฟแยงตาของรถคันหน้าได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นความพิเศษของเขาจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak 4x4 คันนี้ถือว่าเด็ดมากๆเลยครับในส่วนของด้านล่างนะครับก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED จากโรงงานมาเลยนะครับตัวนี้ถือว่า ไฟ เป็น Full Option LED ให้เลยนะครับทั้งคันเลยนะครับส่วนตัวนี้ด้านหน้านะครับยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ถึง4จุดด้วยกันนะครับ ในส่วนของชายกันชนด้านล่างนะครับชายกันชนด้านล่างจะเป็นสีเงินนะครับตัดกับตัวรถทำให้รถเนี่ยดูมีมิติและโดดเด่นดูสูงดูสง่ามากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็ยังมาพร้อมตะขอลากจูงให้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Ford Wildtrak 4x4 คันนี้ถือว่าความดุดันหรือความหล่อของเขาเนี่ย จัดว่าไม่รองใครในบ้านเราเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับว่าในส่วนของด้านข้างเนี่ยมีอะไรที่พิเศษกันบ้างนะครับผมเราเริ่มจากในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเริ่มจากที่ล้อเลยนะครับตัวนี้นะครับล้อของเขาเนี่ยจะเป็น ล้อแม็กอลลอยมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีเทากาไฟโลโก้ฟอร์ดนะครับมาด้วยยางมิชลินนะครับขนาด 255/65 R18 ให้เลยนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อนะครับในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับยังมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ให้นะครับผมและระบบช่วยกระจายแรงเบรกแบบ EBD นะครับทำให้เวลาเบรกเกิดความมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak คันนี้ถือว่าเด็ดมากๆเลยครับในส่วนของ คิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อสีดำด้านขนาด 3 นิ้วจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนบ้างนะครับว่า มีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านบนสุดเลยนะครับมาพร้อมกับราวหลังคาสีเงินนะครับจากโรงงานเลยให้ความดุดันและก็หรูหรามากๆนะครับในส่วนนี้ กระจกมองข้างครับเป็นสีเทากาไฟจากโรงงานเลยนะครับพร้อมด้วยไฟเลี้ยวแบบ LED ที่กระจกมองข้างนะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รถที่สัญจรร่วมทางกับเรามองเห็น รถของเราได้ดีนะครับขณะเราทำการเปิดไฟเลี้ยวยังไม่พอนะครับในส่วนของด้านล่างยังมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถไว้ให้ด้วยนะครับเวลาที่ลูกค้าไปในที่มืดนะครับเปิดประตูลงรถ ทำให้เราเนี่ยครับเห็นทัศนวิสัยในรอบตัวรถแล้วครับและยังมาพร้อมกับกล้อง ด้านข้างให้ด้วยนะครับในรถรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับแก้มข้างนะครับ สีเทากาไฟนะครับคำว่าโลโก้ Bi-Turbo นะครับตัวนี้ติดมาให้เลยนะครับดูบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Bi-Turbo หรือเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับยังมาพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะครับช่วยระบายความร้อนของห้องเครื่องได้นะครับตัวนี้ มือเปิดของเขานะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราใส่เป็น เบ้ากันรอยให้นะครับตัวนี้ถือว่าเวลาลูกค้าเปิดประตูนะครับเล็บอาจจะไปขีดข่วนสร้างความเสียหายให้กับสีรถได้ตัวนี้ถือว่าป้องกันได้ดีนะครับกันสาดเราติดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับทั้ง4ชิ้นเลยนะครับและฟิล์มนะครับติดให้ลูกค้าเรียบร้อยลูกค้ายังสามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการความเข้มของฟิล์มขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะชอบมืดมากมืดน้อยได้หมดนะครับขอเพียงแค่ลูกค้าบอกเราเราจัดให้ได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับยังมาพร้อมกับบันไดข้างขนาดใหญ่นะครับสีดำตัดด้วยขอบสีเงินนะครับทำให้รถเนี่ยดูมีมิติโดดเด่นนะครับมากๆเลยครับส่วนตัวนี้ในส่วนของด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยยังมาพร้อมกับ roll bar ขนาดใหญ่จากโรงงานเลยนะครับตัว roll bar เนี่ยเป็นสีเทากาไฟนะครับตัดด้วยแถบสีเงินนะครับเป็น ราวแข็งแรงนะครับไว้สำหรับยึดหรือว่าหยิบ จับได้ถนัดมือขณะเราบรรทุก หรือว่าเรามีผู้โดยสารนั่งด้านหลังท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับผมและเหนืออื่นใดเลยนะครับเป็นความพิเศษที่ Ford มีให้นะครับก็คือชายบันไดด้านข้างท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้ยังสามารถทำให้ลูกค้านะครับเกิดความสะดวกสบายขณะ ก้าวขึ้นท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้ทำให้ ลูกค้านะครับ ไม่ต้องไปปีนด้านหลังแย่งกันนะครับ ตัวนี้สามารถเหยียบและปีนขึ้นได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวลูกค้านะครับ ผมถือว่าตัวนี้ถือว่าออปชันมาได้ครบครันจริงๆสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 4x4 คันนี้นะครับไม่พอนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับ ในส่วนของไฟท้ายของเขาเนี่ยก็ยังเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ Full LED เลยนะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ และ พิเศษนะครับคันนี้เราติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำด้าน พร้อมด้วยโลโก้คำว่า Ranger สีแดงให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยนะครับ พิเศษเลยก็คือไฟเบรกแบบดวงที่3นะครับจะเป็นแบบ LED ให้นะครับ ตัวนี้เพิ่มความสว่างคมชัดนะครับทำให้รถที่ร่วมทางหรือวิ่งตามหลังเรามานะครับ สามารถมองเห็นรถเราได้ชัดเจนว่าเรากำลังจะเบรกนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ในส่วนของมือเปิดนะครับ เปิดง่ายสะดวกสบายนะครับ แถม กระบะฝาท้ายยังเป็นแบบช่วยผ่อนแรงครับ เบาเพียงมือเดียวก็สามารถปิดเปิดได้นะครับ ถือว่า เยี่ยมมากๆนะครับในตัวนี้นะครับ และพิเศษสุดนะครับ ท้ายจะมีคำว่า4คูณ4แล้วก็ Wildtrak นะครับบ่งบอกให้รู้เลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อ4คูณ4นั่นเองนะครับผม โลโก้ Ford นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับ สีโครเมียมนะครับรองพื้นด้วยสีน้ำเงินมาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะครับ ที่ด้านท้ายกระบะให้นะครับ ขณะที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพต่างๆ จะถูกรีวิวขึ้นที่หน้าจอของห้องโดยสารเลยนะครับ ในส่วนของ กันชนท้ายนะครับ ยังมาพร้อมกับสีเทากาไฟตัดด้วยสีดำนะครับ พร้อมกับลาย texture กันลื่นมาให้นะครับ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถึง 4 จุดด้วยกันนะครับในสำหรับรถเจ้าตัว Wildtrak คันนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว Wildtrak คันนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับภายในที่ถือว่าสวยงามหรูหราครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ทาง ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ หรือจะเป็นระบบโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดนะครับสำหรับเจ้าตัวรถ Wildtrak คันนี้ และไม่พอนะครับ หน้าจอยังมาพร้อมกับหน้าจอประมวลผลแบบสีขนาด 8 นิ้วนะครับ ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียงนะครับ ที่เป็นระบบทัชสกรีนให้เลยนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ รองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto นะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อระบบ Ford Pass ของเราได้นะครับ ถือว่าตัวนี้ให้ออปชันมาที่เต็มมากๆนะครับ ตัวนี้ ถือว่าความลงตัวหรูหรามากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม สามารถทักเข้ามาสอบถาม รายละเอียดกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษนะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ลูกค้านะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ทีมงานฟอร์ดพระประแดงหรือตัวผมเองนะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าถึงบ้านทุกที่นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับ ขอเพียงแค่จองรถกับฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับ เรามีทีมงานไฟแนนซ์นะครับ ไปทำเอกสารให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมาที่โชว์รูมนะครับ เพียงแค่เตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้าน วันรับรถนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมพระประแดงของเรานะครับ ลูกค้าสามารถบอกเราได้เลยครับว่า ลูกค้าไม่สะดวกมาเราพร้อมส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วไทยครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศ เราส่งตรงให้ถึงบ้านหน้าบันไดเลยครับ รับรองว่าเราบริการด้วยใจครับ บริการให้ลูกค้าประทับใจมากที่สุดนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่รับชมคลิปของผม และอย่าลืมนะครับ ฝากคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆของผมในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ